สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน Happy New Year สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านรองนิรันดร์ ท่านรองประวัติ ท่านรองสันธาน ท่านผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ทุกท่านที่อยู่ณ ที่นี้แล้วก็ที่รับชมอยู่นะครับ ผ่าน Facebook Live ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในวันนี้นะครับ ก็ เป็นประเพณีนะครับที่เราสืบทอดกันมา ใน เวลาหลายปีแล้วนะครับ ที่เรา ในช่วงวันปีใหม่นะครับ เราก็ จัดกิจกรรมนะครับ ทำบุญไหว้พระนะครับ เพื่อ ความเป็นมงคลนะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มาถึงตอนวันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วนะครับเลยมาเจ็ดวันแล้วนะครับ ต้องขอย้อนกล่าวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านมาแล้วถึงวันนี้ก็เจ็ดวันแล้ว ปีที่ผ่านมาผมก็ รบกวน พี่น้องชาวกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกท่าน นะครับ ในเรื่องของการที่ช่วยกันขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ แล้วผมเองก็ได้รับความร่วมมือ ด้วยดีจากพี่จากน้อง จากชาวกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกท่าน นะครับ ที่ร่วมไม้ร่วมมือกัน ขับเคลื่อนงานจนประสบผลสำเร็จในหลายๆเรื่องนะครับ ด้วยความ เหน็ดเหนื่อย ด้วยความเหนื่อยยากของทุกคน นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับปีที่ ผ่านมา แล้วถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่ ผมได้ ล่วงเกินกับท่านไป ไม่ว่าด้วยกายวาจาใจ ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี พลั้งเผลอก็ดีนะครับ ก็ต้องขออภัยกับทุกๆท่านนะครับ ในการ ทำงานหรือการปฏิบัติตัวหรือการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นเรื่อง อดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว กลับไป แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ ก็มีแต่การขอโทษขออภัยกัน แล้วถ้าสิ่งหนึ่งประการใดที่ ทำแล้ว เป็นประโยชน์ เป็นคุณ นะครับ เป็นสิ่งที่ดีงามกับท่าน ก็ขอมอบให้กับทุกท่าน เป็นของขวัญปีใหม่ นะครับ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะ ไม่ใช่กำลังหรอกมาถึงแล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็นปี มะเสง นะครับ เป็นปีมะเสง ถ้าใครขึ้นลิฟต์ในวันนี้ ก็จะเห็นคำอวยพรที่ สมเด็จพระเทพนะครับ ท่านทรงอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ท่านทรง พระราชทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับ ก็ติดอยู่ในลิฟต์แล้วก็อยู่ด้านหน้าห้อง ฝั่งที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นพรปีใหม่ ซึ่งเป็นพรอันสูงสุดสำหรับ พี่น้องประชาชนคนไทย รวมถึงพวกเราทุกคน นะครับ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดนะครับ เชื้อชาติใดก็ตามนะครับ ก็ถ้าอยู่ในแผ่นดินไทยเราก็ได้รับพรอันสูงสุดจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ในการ <coughs> ปฏิบัติตัวต่อไปข้างหน้าก็คือเป็นเรื่องของ อนาคตนะครับ อนาคตเนี่ยยัง มาไม่ถึง นะครับ มาไม่ถึง แต่อนาคตเนี่ย มันดีได้ด้วยปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันในวันนี้ขณะนี้ เราคิดดีทำดีประพฤติดี อนาคตข้างหน้าก็ย่อมเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเรานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยาวนานไปอีก สามร้อยหก สามร้อยห้าสิบ กว่าวันแล้วตอนนี้นะครับ ก็คงจะเป็นระยะเวลาที่พวกเรานะครับ จะต้อง ทำงานนะเพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อรับใช้ นะครับ พี่น้อง คนไทยที่เป็นสมาชิกสหกรณ์หรือไม่เป็นสมาชิกสหกรณ์ก็ตาม เพราะในฐานะที่เราเป็นข้าราชการเป็นลูกจ้างประจำเป็นพนักงานราชการ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อ ประชาชนคนไทยนะครับ ก็ขอให้พวกเราเนี่ยนะครับ มีกำลังจิตกำลังใจนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของร่างกายนะครับ ก็ขอให้มี สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ หมั่นตรวจสุขภาพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ สุขภาพจะดีได้ก็ด้วยตัวของเราเองนะครับ มันไม่มีที่จะขายหรือที่จะจำหน่ายที่ไหนนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับวัฏปฏิบัติของพวกเรา ทานอาหารที่ดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ นอนให้หลับนะครับ หลับให้สบายครบระยะเวลา หกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่ามัวแต่ดู ลิเวอร์พูล หรือว่าแมนยูแล้วก็เครียดนะ นอนไม่หลับนะครับ นะพยายามผ่อนคลายและปล่อยวางแล้วคิดเสียว่ามันเป็นเกมกีฬา นะครับ จะเป็ดหรือจะผีก็อย่าไปเยาะเย้ยกันนะ เพราะขอให้มีความสุขนะ ด้วยการออกกำลังกายด้วย อารมณ์ที่แจ่มใส นะครับ มีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีนะ แล้วสิ่งอื่นๆก็จะตามมา เรื่องของการทำงานนะครับ work life balance นะครับ ก็พยายามแบ่งแยกเวลา นะครับ อย่าไปกอดงานไว้จนกลางคืนกลับไปนอนฝันนะ ว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องไปทำอะไรต่อ ก็ปล่อยวางซะนะครับ เอ่อ แต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ความทุ่มเท ความเสียสละเราเองก็ต้องมีนะครับ เพื่อ ให้งานประสบผลสำเร็จนะครับ หลายท่านยังมีเวลา ที่อยู่ในราชการอีกนานพอสมควร นะครับ อีกหลายปีเลย ส่วนผมเองนะครับ ท่านรองสันธาน แล้วก็ ท่านเค เอ่อ ท่าน ท่านผอ.กพง.และอีกหลายๆท่านนะ ก็นับเวลาก็ สองร้อย กว่าวันตอนนี้ สองร้อยหกสิบ กว่าวันแล้ว นะ นับให้มันเยอะเข้าไว้นะครับ นับให้มันเยอะเข้าไว้ แต่ถ้านับเดือนแล้วอาจจะบอกว่า อีกเก้าเดือนก็จะคลอด นะ นับจากวันนี้ถึงเดือนกันยาครบเก้าเดือนก็จะคลอดแล้วนะครับ คลอดไปเป็นประชาชนธรรมดานะครับ แต่หลายท่านยังคง ต้องมุ่งมั่นต้องทำงานต่อไป ก็ขอให้เราเป็นกำลังจิตกำลังใจ นะครับ ต่อกันช่วยเหลือกันเอื้ออาทรกัน นะครับ ดูแลเอาใจใส่กันนะครับ ในเรื่องของทั้งชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวนะครับ รวมถึงเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ที่เราเป็นคนในสังคมเดียวกัน ในหมู่พี่น้องด้วยกันนะครับ เสมือนหนึ่ง กินข้าวหม้อเดียวกัน นะครับ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มีจิกมีตีกันบ้างนะครับ แต่ว่า เราต้อง ลืมนะครับ แล้วก็ให้อภัยกัน การไม่โกรธเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ โกรธได้แต่รู้ว่าโกรธแล้วก็ระงับความโกรธให้ได้โดยไว นะครับ อันนั้นก็จะทำให้ใจของเรา มีความสุขนะครับ ก็ <coughs> ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามนะครับ อำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ความปลอดภัยในทุกๆด้าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงครับ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ แล้วก็ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยทั่วทั่วหน้ากันครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ